มาติดเครื่องยกมันอเนกประสงค์นะครับ บ้านนะครับภูมินิยมนะครับ ลูกค้าเก่าๆเฮาก็หลายคันนะครับ อยู่นี่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นมา6คันนะครับเด้อ ขึ้นมา สุรินทร์นะครับ สังขะก่อนนะครับ2คัน40แรงแล้วก็ สิขึ้นศรีสะเกษ3คันแล้วก็อุบลอีกคันหนึ่งนะครับ อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ ก็มีแต่หม่องเฮาเคยไปนะครับ ลูกค้าเก่าๆเฮานะครับ สุรินทร์ศรีสะเกษก็ อิหยังอะน้ำเกี้ยงนะครับกับหมู่บ้านเก่า นะครับเพิ่นเห็นงานผลงานเฮาเพิ่นก็สั่งนะครับหมู่บ้านนี้คือกันนะครับเฮาก็ว่าติดไว้หลายคันแล้วนะครับ นี่ พวกคูโบต้า ตัวนั้นมาติด40แรงกับ47กับ50แรงนะครับดอนนี่หลายครับดอนนี่ เนี่ยไล่จากนี่ไปฮอดช่องจอมเลยนะครับผมมาติดไว้ หลายหมู่บ้านนะครับเส้นสังขะเส้นบ้านภูมินิยมลงไปหาช่องจอมนะครับ อันนี้ก็เสร็จจากภูมินิยมก็สิเลยไปอีกประมาณ10กว่าโลก็สิอีกหมู่บ้านหนึ่งเป็น40แรงคือกัน คันนั้นเพิ่นบ่แยกระบบนะครับเด้อ นะครับให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนติดตั้งเลยนะครับ <coughs> เอาคือบ่ถอยมา ขึ้นเลยหัว ไปเอาลุงเชน ไปเดินหน้ามาเลย ไปเดินไปถอยหลังมาเหมือนกันเนี่ย เด็กไหมครับพี่น้อง <laughs> เพราะฉะนั้นเข้าทาง นะครับอยู่ทั้งนี้ก็3คันนะครับตัวนี้เพิ่นบ่ได้เรียกสีนะครับเพิ่นเอาสีส้มเบิดเลยนะครับตัวนี้ นี่แหละ ผู้ใดอยากมาเบิ่งผลงานเฮาก็ได้นะครับอยู่บ้านภูมินิยมครับ นะครับไล่จากหัวบ้านยันท้ายบ้านเลยนะครับ นี่ตัวนี้
ไปนะครับมัดหมุนนะครับ
เอาหมุนมานั่นละข้างเล่าละหูเล่าจักหน่อยเด้อ เอ้ย ทางใหญ่ๆบ่มัก <laughs> คนยังมามักหมุนครับเงึดหลายวะ นะครับ มื้อนี้ลูกชายไปเที่ยวให้พ่อมาแทนนะครับ สร้างขับรถ <laughs> นี่ก็40แรงนะครับเด้อ นี่แหละ บ้านภูมินิยมนะครับเห็นผลงานเฮานะครับเป็นประจักษ์นะครับเพิ่นก็สั่งเฮามานะครับ เพิ่นก็สั่งไว้แต่เดือนที่แล้วแหละพี่น้องแต่ว่าเฮาก็นัดกันเดือนกุมภานะครับก็ได้เดือนกุมภานะครับก่อนวันที่15นะครับเด้อ กะก่อนวันที่15นะครับตามที่ผมบอกไว้นะครับเผลอๆได้เร็วกว่านี้นะครับ แต่ว่าเดือนนี้ก็งานก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ มื้อละคัน2คันอยู่ครับมื้อวานก็ได้2คันอยู่นะครับแถวสกลนครกับไอ้ อิหยังอะ ไอ้จังหวัด ไอ้มหาสารคามนาดูนนะครับ เมื่อวานนี่2คันมื้อนี้ก็คาดว่าสิหลายคันนะครับ นี่ครับ นี่40แรงนะครับ ไม่ได้ถอดอย่างยากนะครับพี่น้องทุกอย่างเหมือนเดิมปกตินะครับ คือเก่านะครับหมดเลย ตัวนี้นะครับ บางครั้งอาจจะติดท่อในจักหน่อยนะครับบางคันเพิ่นใส่ท่อแต่งมันกว้างโพดมันก็สิติดอันนั้นก็ยัดพอล้อกันนะครับทั้งนั้น ยัดพอล้อนะครับอันนี้ไปติดไหนลุงชินนี่ รู้ไหมไปติดไหน ศรีสะเกษ ศรีสะเกษไม่ใช่เหรอ <laughs> นี่ครับ อันนี้ฮะ เท่าใดบุนี่ 47 แรง2คันแล้วก็ ไอ้36แรงคันหนึ่งนะครับ อยู่เทิงรถนี่เป็น6คันนะครับ ยัดรถพอรอนะครับ เอาคอยตะเบิงเด้อครับพี่น้องว่ามันสิออกมาเป็นรูปร่างลักษณะแบบใดมันสิหล่อหรือมันสิขี้ร้าย นี่ครับ นะครับ
ติดแล้วต้องรอ
ติดแล้วต้องหล่อเหมือนคนทำเลยใช่ไหมลุงชินมันต้องอย่างนั้นซิ นี่ครับหัวอัดจระบีใส่เพียบพร้อม รุ่นใหม่พร้อมครับนี่มันเป็นรุ่นใหม่มาเรื่อยๆของเรานะครับ <laughs> ค่อยๆคิดค้นขึ้นมาเรื่อยๆอีกนะครับ น้อยนี่แหละรุ่นใหม่น้อยเดียวเขาเกินรุ่นใหม่ก็เหรอครับพี่น้อง <laughs> เอาไปเบิ่งประมาณ2 ชั่วโมงนะครับเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ L4018 นะครับติดอยู่ที่บ้านภูมินิยมนะครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับเด้อตัวนี้นะครับ ปลดแบบอัตโนมัตินะครับ คนขับเป็นคนปลดนะครับตัวนี้แยกระบบกระบอกไม่ทุกอย่างนะครับ หัวจระบีมีอยู่8จุดนะครับเด้อ ให้เขาอัดจระบีพร้อมนะครับเขาใส่ไว้ให้เบิดนะครับเอากระบอกมาแต่งให้ไหมอัดบูทให้ไหมเบิดนะครับ หัวอัดจระบีก็มีให้เบิดเลยนะครับทั้งสองฝั่ง แล้วก็ตัวหนาอีก2ตัวนะครับตัวปล่อยใส่หัวอัดจระบีคือกันนะครับแล้วสามารถใส่ได้2ผืนนะครับนี่แล้วก็มีกันกระชอกพร้อมนะครับกันกระชอกเวลาเขาขับแห้งๆมันกระเด้งครับพี่น้องเขากันไว้ให้เบิดทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ถ้าว่ามันเปิดยากนะครับให้เขาถอดตัวนี้ก็ได้เด้อครับเด้อ นี่ถอดตัวนี้ออกก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าบ่ถอดตัวนี้เขาก็ ขยับตัวนี้มาก็ได้นี่ครับให้มันข้ามตัวนี้นะครับเขาขยับแล้วก็กลับด้านนะครับเด้อนี่ เขาแต่งตัวนี้ไหมนะครับให้ มันข้ามตัวนี้ได้นะครับถ้าเขาไม่อยากถอดตัวนี้นะครับนี่ถอดตัวนี้ออกก็ได้นะครับ เพราะว่ากระจังเขาก็ ยังคือเก่านะครับเปิดได้ปกติทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ก็มีนี่นะครับหูจับให้พร้อมนะครับแล้วแต่ผู้ใดดวงดีนะครับเด้อมีหูช้างหูลิงหูม้านะครับแต่ละหูบ่คือกันจักเสียนะครับ อันนี้ก็มองใส่น้ำให้ลูกค้าเขานะครับตัวนี้ คือว่าผู้ใดอยากเข้าไปติดตามในช่อง YouTube เขาก็มีนะครับตัวนี้นะครับพร้อมเบอร์โทรนะครับติดต่อนะครับแต่ว่าต้องสั่ง ล่วงหน้าเป็นเดือนนะพี่น้องเด้อเพราะว่างานเขาก็ยังหลายอยู่คือเก่านะครับ บ่อนไว้สั่งมือสองมือได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เพิ่นก็สั่งแต่เดือนที่แล้วนะครับเด้อนี่กว่าสิได้มานะครับแต่ว่ารอบนี้เอาขึ้นมา6คันนะครับเด้อ ไปศรีสะเกษต่ออีกนะครับนี่เบิ่งข้างหน้านะครับเขาที่เหลียวเห็นเบิดเลยนะครับข้างหน้านี่ตัวนี้ แล้วก็เป็นเหล็กรางน้ำนะครับเขาที่เชื่อมทั้งคันนะครับไม่ใช่เหล็กกล่องนะครับเหล็กรางน้ำทั้งคันเลยนะครับ นี่ control ก็อยู่ใกล้ๆมือเขาเลยนะครับตัวนี้ดึงคนขับก็สิบ่ได้ปวดหลังบ่ต้องไปโยกไกลนะครับนี่เขายกเสร็จเขาก็ดึงเลยนะครับตัวนี้ เห็นบ่ง่ายๆนะครับ เขาบ่ต้องไปไกลๆนะครับนี่ พวกหูกระจกกับปกติคือเก่าสามารถมองเห็นได้คือเก่านะครับ นี่แหละ ใบดันเขาก็ยังปกติทุกอย่างปกติเบิดนะครับนี่ ใส่กันยาวๆไปเลยนะครับ นี่ บ้านนี้รู้สึกว่าเป็นขั้นที่3แล้วนะครับบ้านภูมินิยมนะครับ เสร็จแล้วก็ก่อนเข้าทางหมู่บ้านก็มีอีกคันหนึ่ง50แรงนะครับเฮามาติดไว้แต่ปีกายนะครับ ปีที่แล้ว ฝั่งนี้ก็มีอีกนะครับเด้อนี่หัวจระบีเฮาใส่เบิดทุกจุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็น กิบล็อกไว้นะครับ ถอดได้ทุกชิ้นถอดได้เบิดนะครับ ขันน็อตนะครับ เบอร์18กับ16ทุกชิ้นถอดได้เบิดครับบ่ได้เชื่อมตัวรถจักจุดนะครับ อยู่นี่ครับ นะพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอีกคันที่2อยู่ต่อนะครับอยู่อีกประมาณ10กว่าโลนะครับอยู่สังขะคือเก่านะครับคันที่2นะครับผม คันที่2นะครับเดี๋ยวอยู่บ้าน เฮาก็ยังอยู่สังขะคือเก่านะพี่น้องบ้านปวงตึกว่าซั่นว่าเอิ้นยากๆจากบ้านภูมินิยมมาบ้านปวงตึกว่าซั่น อันนี้ลูกค้าเพิ่นบ่แยกระบบเด้อครับเด้อ เป็นระบบของใบดันนะครับเด้อเอากระบอกใบดันขึ้นมาใช้งานนะครับเด้อตัวนี้นะครับ คือเพิ่นบ่แยกระบบก็ยกได้คือกันนะครับแต่ว่ากระบอกมันสิน้อยกว่าเก่าแล้วก็การยกมันอาจสิ บ่ได้ดีส่ำกระบอกฟอร์ดใหญ่นะครับแต่ว่าก็ยกได้คือเก่าแหละครับ100โลยกขึ้นอยู่แล้วนะครับกระบอกมันก็อาจสิเร็วขึ้นอีกจักหน้อยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับเป็นชุดระบบเดิมก็ที่ได้ถอดเบิดคือเก่าแหละครับพวกอุปกรณ์แต่งรถเพิ่นนะครับตัวนี้40แรงไม่แยกระบบนะครับมันสิออกมาเป็นจังไดก็เขาจะเบิ่งนะครับเด้อ เข้าไปเลยเข้าไปเลย นี่ครับรถคันนี้40แรงแล้วก็สิไป40แรงอยู่ที่น้ำเกี้ยงต่อนะครับมื้อนี้แหละ ภายในมื้อนี้นะครับ โอ้อันนี้คืออยู่อันนี้คือลุงชินท่ออันนี้แจ๋วอยู่นี่ มันสั้นไง <laughs> ได้อยู่ อันนี้เขาก็จะได้ถอดนะครับเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านปวงตึกนะครับ40แรงครับเบียร์โยกครับเบียร์นั่น
ไม่ใช่หรอกกันกลางเลยนะ
ฮะ
มากั้นกลางเลย
ตัวไหน
ข้าวปีดันข้างในก็ไม่ได้
อะไรอีกแหละ
ถ้าเราจะเอาข้อดันไว้ข้างในก็ไม่ได้
เอามันก็พอดีแหละนี่นะ
พอดีอ่ะเนี่ย
อันนี้พอดี
อันนี้น่าจะเป็นท่อโบนะครับ
โบแล้วเดี๋ยวสตาร์ท โชว์
โบ
โบโทร ที่เขาไปติดอยู่อัน
นี่เบิ้งสีเขียวของเรานี่
ที่ไปติดอยู่ไสเกาะเดี๋ยว อยู่บึงกาฬครับทอโบแท้เลยนี่สตาร์ทเบิ่งสตาร์ทเบิ่งดูโบบ่โบบ่
โบได้เปิด
เปิดกระโปรงก่อน ติดบึงกาฬกันจังซี่แหละครับ
โบสีเขียวสิ
40แรงนะครับ ท่อขึ้นฟีดพุ่นแล้วนี่มึงส่งครับ ฟีดบ่ฟีดบ่
แต่ฟีดนะครับหน้า
ฟีดอีหลีว่ะ
มาแล้ว อันนี้กับโบแท้วะ
<laughs> โบนะครับโบ เดี๋ยวฟังเสียงนะสุเจน ไป
ได้แล้วจัดให้
โปรโมทสินค้าให้เขาหน่อยครับ <laughs> ของอะไรนี่ HLB นะครับ โบฟีดฟีดฟีด โบครับโบโบ <laughs> เอาไหมเอาไหมเอาไหมปิด พอพอเสาเหรียญเสาเหรียญ <laughs> นี่โบครับ บ่ติดครับบ่ติดอันนี้ ห่วยเป็นแต่ไปติดอยู่นี่
ห่วย
เดี๋ยว
มวนดีดิ
เบารับเฮ็ดโบกันเหรอเดี๋ยว
โอ้ยมันเสียสื่อแต่นี่เขาไม่เป็นชุดใหม่มันแล้ว
มัน20,000กว่าบาทพุ่นเด้อนี่นะ โบนะ เนี่ยโบ เมื่อนั้นถามลูกค้าอยู่บึงกาฬเพิ่นว่า20,000กว่านะครับติดโบแบบนี้ ฟิวหมดแล้วครับ
มันไม่มี
มันสั้นกว่า นะครับพี่น้องอยู่ปวงตึกนะครับพี่น้องอยู่สังขะผู้ใดมาเบิ่งงานก็ได้นะครับเด้ออันนี้ไม่แยกระบบทั้งแยกทั้งบ่แยกเฮาเฮ็ดให้ได้เบิดเด้อครับเด้อนี่ นะครับ รถน้อยรถใหญ่นะครับ30แรงขึ้นมาก็ได้เบิดนะครับติดขึ้นมาได้เบิด พุ่นละยันไปฮอด หลายๆรุ่นนะครับบ่แม่นเฉพาะคูโบต้านะครับ อิสกงอิสกิยันมุงยันมานะครับนิวฮอลลองฮอลแลนด์นะครับได้เบิดนะครับเด้อ แล้วแต่ลูกค้ามีรถชนิดใดรุ่นใดนะครับ พี่น้องคอยติดตามเบิ่งนะครับว่ามันสิออกมาเป็นแบบใดนะครับ40แรงคือกันนะครับประมาณ4โมงกว่า น้อยๆนะครับก็เรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงใช้เวลาไปโดนเติบนะครับ2ชั่วโมง น้อยๆนะครับเพราะว่ามันบ่แยกระบบมันก็สิเฮ็ดยากในจักหน่อยนะครับเพราะว่า ตึกแต่ขันกระบอกนี่ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับมันขันยากนะครับตัวนี้ นี่ครับตัวนี้บ่มีกระบอกนะครับเด้อเพราะว่าเฮาย้ายกระบอกขึ้นมาใช้งานนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าลูกค้าเพิ่นเฮ็ดตามทุนว่าไงครับเฮ็ดตามทุนนั่นแหละ ทุนหน่อยเฮ็ดหน่อยเฮ็ดทุนหลายเฮ็ดหลายนะครับ ห่วยก็ยกได้คือเก่าล่ะพี่น้องยกได้คือเก่าบ่ต้องซีเรียสนะครับแต่ว่าเฮาก็สิเปลี่ยน เอาลุงชินเอารถออกไปอีกให้เขามาลองโบก่อน <laughs> นี่นะครับ เอ้ยเสียงโบนะครับ หักคอรับรถนะครับดามบนและล่างให้คือเก่านะครับ อันนี้เป็นชุดระบบเดิมนะครับเด้อกระบอกเดิมนะครับกระบอกสีส้มจะ เวียดบ่ล่ะ เวียดมาทางนี้หลายๆ โอ้ยฟิวดีแท้วะ มา ไปข้างหน้าไปข้างหน้า <laughs> ไปเวียด ถอยก่อนถอยก่อน นะครับ ยากปานใดเฮาเฮ็ดให้ได้ครับพี่น้องบ่ต้องห่วงมาฮอดหน้าบ้านกักครับ เนี่ยเพิ่นพอดีช่วงนี้เพิ่นกำลังถอนมันพอดีนะครับ วู้เห็นไหม <laughs> บ่ฟิวว่ะมันต้องไปดันดิน ดีป่ะ เป็นกระบอกเดิมนะครับเพิ่นเอาไปยกเอายกใส่ลูกหกล้อคันนี้นะครับ สบายสบายอยู่แล้วครับบ่ได้ยกสูง มันยกสูงกับยกเลยคือเก่าเหรอครับ เอายกเบิ้งยกเบิ้ง เลยเลยบ่ ประมาณนี้ละ เออมันเป็นกระบอกเก่านะครับเอาแทงใส่ดากรถแล้วดู หันหน้าหันหน้า ฮอดอยู่ฮอดอยู่ เหมือนรอบนี้มีเติมระบบให้ลูกค้าพร้อมนะครับเด้อเติมระบบที่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดครับ ลูกค้าเจ้าอื่นมานะครับบัดทีนี้เขาเจ้าโทรมาพอดี ลูกหลานเพิ่นสั่งเครื่องยกมันกับเฮาเพิ่นก็ให้เฮาเติมระบบให้ก็คือเป็นกระบอก control ใหม่นะครับ นี่ครับ มันได้สนหลังคาเพิ่นว่า <laughs> เอาเสียบไปข้างล่างนะ มันเลยบ่ล่ะ <laughs> ปวดนะเฮ้ย สวยหลังคา เอาละเอาละนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับอยู่บ้านปวงตึกนะครับก็เรียบร้อยดีนะครับ เครื่องยกมันนั่นที่ประสงค์เฮานะครับ คอก็สามารถยืดออกไปได้อีกนะครับเด้อตัวนี้นะครับ สังกะสีวะถอยไปอีก โอเคนะครับเอาเลื่อนไปนาไปที่นี่ กระบอกมันเร็วนะครับ สวยงามนะครับลงตัวนะครับแข็งแรงนะครับเดี๋ยวไปพอกันอยู่อำเภอไอ้ ยังอะ น้ำเกี้ยงกันต่อเลยนะครับผม อำเภอน้ำเกี้ยงคันที่3นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผม เป็น40แรงคือกันมื้อนี้40แรงลวดเลยนะครับ ไปกันนะครับพี่น้องประเทศนี้